สวัสดีค่ะ เมื่อวานเอิญลองมาใส่อัน กุ้งน้องนี่เบิงเนาะ เอิญก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นมีกุ้งบ่มีกุ้งเนาะจ้ะ ครั้งแรกตอนแรกเอิญว่าสิขึ้นบนดอยเนาะเอิญก็บ่มีหมู่ก็เลยบ่ได้ไปเนาะจ้ะ นี่แม่จ้ะน้องนี่ อันนี้น้องใหม่เด้อจ้ะมาทดลองเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะเอิญใส่ไว้แต่เมื่อวานเด้อจ้ะลองเบิ่งเนาะ ไอ้อังเกิลอีกอะ เตาเนาะจ้ะ กุ้งบ่ค่อยมีไหมจ้ะน้องนี่ เออก็บ่แน่ใจเนาะ อืมเตาเพิ่นเขากินหรือจังไดบุ เพิ่นไปเลย นี่ไหม โอ้ยเนาะบ่มีกุ้ง บ่มีบ่คือหนองพุ่น นี่ไหมจ้ะมีซ้ำนี่ละกุ้ง <laughs> เดี๋ยวขอไปเบิ่งหลังทัดไปเนาะจ้ะ โอ้ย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  อันนี้เตาบ่เข่าเนาะจ้ะ ก็พอได้อยู่จ้ะแต่ว่าบ่บ่บ่ถึงกับหลายบ่คือน้องนั่นไหมจ้ะนี่จ้ะ เนาะ <laughs> เออเอินใส่ไว้แต่เมื่อวานเลยจ้ะ เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่หัก โอ้ยเนาะ เอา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  อุ้ย <laughs> เอินจะแห้งเปิ้นเปิ้นอยู่เนาะจ้ะ เอ้ย ผิดพลาดประการใดก็อภัยเด้อจ้ะ หลังนี้ได้อยู่จ้ะ นี่ แต่ว่ากุ้งเพิ่นโตใหญ่เนาะจ้ะอยู่นี่ เบิ่งฝนแน่จ้ะ โอ้ยเนาะจักสิแล้วบ่แล้วนี่เอิญฝนมาแล้ว โอ้ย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  โอ้ย อืมกับพ่อมีอยู่จ้ะ อืม เห็นไหม นี่ บ่ถึงกับหลายดอกจ้ะ เนาะ เห็นบ่เนาะ มืดฝนไหมจ้ะ นี่จ้ะ พอได้อยู่เนาะจ้ะแต่ว่ามืดฝนเด้อจ้ะ โอ้ย งูเข่าแม่จ้ะมีป่ากดนำมึงแน่ แม่นบ่เนาะ ปลาขาแยงหรือปลากด มึงแน่งูแม่จ้ะ โอ้ยจักสิเฮ็ดจังใดกับนาง โอ้ยนางตายเลยแม่จ้ะ กุ้งกะหลายงูกะหลายตานี่ โอ้หลังนี่กุ้งถือกหลายแต่ว่าเต่าเข่าไหมจ้ะ โอ้ยเนาะอังเกิลก็ได้ เขาก็งอดเลยเท่าน สิตายแล้วแค่น้ำ โอ้ยไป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 อังเกิลไป นี่แม่กุ้งไหม หลังนี่ถือกหลายไหมจ้ะตัวใหญ่น้ำ ไข่แน่อยู่ เอิญจะถ่ายวิวอันที่เอิญอยู่ให้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นเป็นเกาะเด้อจ้ะ เป็นเกาะอยู่ใจกลางทะเลจ้ะ บ้านพวกเอิญบ่ได้อยู่นี่เด้อจ้ะ บ้านพวกเอิญอยู่เจบีแต่ว่าอันมาเฮ็ดงานเนาะจ้ะเพิ่นเนี่ย เกาะเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะจ้ะ เป็นภูเขาเป็นทะเลเนาะ อันนี้ก็คือในเมืองของเพิ่นเนาะจ้ะ เมืองนี่จะผลิตน้ำมันและก็ ก๊าซธรรมศาสตร์เนาะ นี่จ้ะ อันนี้คือในเมืองเนาะจ้ะ เอิญก็อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะว่า อันเมืองนี่มันเป็นจังใดเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นเรียกสูไงลิงกิตเด้อจ้ะ ตรงที่เอิญอยู่เนี่ยจ้ะเพิ่นสิเป็นกลางทะเลกลางเกาะเด้อจ้ะ คนมาเลเซียหว่านแห Apa fit ni?
Ini bata. Ini ikan belana, belana.
Bata.
Sini panggil belana.
Balana. Oh, balana.
Panggil sini belana.
Wah. เพิ่นมาหว่านแหแม่น้ำไหมจ้ะนี่จ้ะ
Sini sini. Eh, situ sana ini. Oh, sini. Oh, awak gas sisa.
Wah, banyak. Ayo.
Cuma satu lagi.
Satu ada.
Taruhlah. Bersih.
Oh. Oh. Boleh ya.
Ini orang panggil apa tahu sini.
Apa apa ni? Apa fit?
Ini
Apa ni bang?
Ini karhu bodoh ah.
Kapung bodoh.
Karhu bodoh.
นี่จากกุ้งที่เอิ้นได้มาเนาะบ่ถึงกับหลายเนาะจ้ะบ่คือหนองก่อนแต่ว่าเพิ่นก็โตงามเนาะโตใหญ่ได้ปลาขะแยงมาโตหนึ่งเนาะจ้ะถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นแหน่เด้อจ้ะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้าสวัสดีค่ะ